สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเครื่องสีข้าวนะครับ ของ ของหลาน ของหลานอยู่บ้านเนี่ยครับ เครื่องสีข้าวเพิ่น อ่า เป็นของส่วนตัวนะครับ ก็เอาไว้เพื่อรับสีข้าวให้ไทบ้านนะครับ ผู้ใดอยากมาสีก็มาสีได้นะครับ อยู่ในบริเวณในใกล้ใกล้นะครับ ในบริเวณตำบลเจ้าของนะครับ แล้วก็นอกตำบล อ่า บ่ไกล ระยะทางบ่ไกลก็สามารถนำมาสีหรือให้ไปรับเอาอยู่บ้านก็ได้นะครับ ครับนี่ครับบริเวณ อันนี้ก็ถึงใส่รถยู้รถเข็นนะครับนี่ รถซุกนะครับ มื้อนี้ยอดข้าวสามสิบสอบนะครับ โอ้ สิพาไปเบิ่งเครื่องนะครับ อันใดเถ้าแก่ ฮะ ไอ้มาแล้ว ไอ้ของขึ้น
ฮะ
ข้าวกลางคืน ข้าวหยังวะ
ฮะ
ข้าวเก่าบ่
บ่เขาไม่ข้าวเหนียว บ่ตากซ้ำที่ไหนบ่มาสีเลย
มึง เจ้าเบิ่งเอาเด้อนี่
มันเป็นหยังรถสีกว่าสิแก่
มันมันเม็ดงามอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าเขาเจ้าอาจบ่ทันได้ตากบ่แห้งปานใดมั้งคิดว่า
กันเอาไว้รุ่นกับหมู่เลย
อืม
กับรถสีข่อยสิแก่นเลย
<laughs> นี่ครับ แบบนะครับนี่ อันนี้แบบบ่ทันได้ ทันได้กระเทาะเปลือกนะครับนี่ แล้วก็เม็ดข้าวปลาย อันนี้เป็นเม็ดที่กระเทาะแล้ว ยังบ่ทันได้หมดนะครับ กระเทาะแล้วก็สิลงมานี่ ข้าวปลายบ่หลายเลยนี่ ลง ลงนะครับ อันนี้เป็นไปที่เป็นปลายนะครับ อันนี้เป็นห้ำนะครับทางหลัง ครับทางหลังนี่เป็นห้ำ มีทั้งห้ำอันนี้ห้ำหยาบนะครับ อันนี้ แล้วก็ปะปนกันไปนะครับ อันนี้ห้ำ เชิงว่าหยาบแน่อยู่ อันนี้ก็ซ้ำๆกันนะครับ สอง สอง ตัวนี้ก็ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้นี่หยาบกว่าหมู่ ก็รวมๆกันนะครับ เป็นรำออกมาตัวนี้นะครับ ก็ได้รำขาย ข้าวฝ้ายขายนะครับ ใครอยากได้มาสีก็มาสีได้เลย
ต้องเอาเข้ามา
โอ้ รำแหม โฉมหน้าเถ้าแก่โรงสีนะครับ ผัวกับเมีย เป็นหลานนะครับ หลานสาว โอ้ สิบ อีกบ่โดนตัวนี้ ฮะ อีก อีกบ่โดนตัวนี้ก็หมดแล้ว โซนแรก รอบแรกแม่นบ่นี่
ไหนล่ะ
รอบแรกแม่นบ่นี่ หมายถึงว่า อันนั้น อันนั้นมา มาหลัง อันนี้มาก่อน
ยกนี่เอารถอยู่ไปเอา
โอ้โห แปลว่าบ้านเรา อันนั้นบ้านไกล
แม่ เมื่อนั้นเอาเจ้าแพงครับ
เอา อั่น ไกลที่สุดที่ ที่โตไป อั่น ไปรับแหม ไปรับมาสีนี่แหม บ้านใด
ลงไว้เหรอ
ดงหวาย
แพงลงไว้มันก่อน
ถ้าโซนนี้คือบ้านแพงดงหวาย แต่ว่าโซนทางหลังนี่รับบ่
มันพ่อ
อ๋อ
มันพ่อมันบ้านมันเปีย ตามบ้าน
ทางพู้นบ่ บ่มีมาแม่นบ่ ทางฝั่งกาฬสินธุ์
เจ้าบันน้องต่อก็จะเอามาเองก็มัน ก็บันนี้อันต่อมันโดนใจบ้านก็จะเอามาเอง
โอ้ แปลว่าอันนั้นเขาเจ้ารู้เองแม่นบ่ เขาเจ้ามาเอง มาเอง
เขาก็จะเอามาตีไปขายเนาะ
แบบ เอามาก็ คันเอามาสีหลายหลายก็ประมาณมื้อสองมื้อจั่งมารับเที่ยหนึ่ง
แรกก็จะเอามาเอา
อืม
ก็บันน้องเก่ง บันน้องเก่งกับมาเดียวหลาย
โอ้
นี่บันยิ้วงามเหรอมาหลาย
อ๋อ เขาเจ้าอยู่
เล่าไปรับมาตีเอาครับเล่าไปเอาบันหน้าก็บันนั้นมีบันหน้า
เขา โอ้ คล้ายคล้ายกับว่า คล้ายคล้ายกับว่าเพิ่นไปรับ ไปรับมา มาสี
นั่นเราเล่า
เป็นอ่า คล้ายคล้าย
ห้ามห้ามมีอะไรเล่าเอาหมดเลยก็จะเลี้ยงหัวอะไร
โอ้ เขาเจ้ากะว่าเขาเจ้ารับมาสีให้ แต่ว่าเขาเจ้าสิรับเฉพาะไอ้รำ เพื่อว่าเอาไปให้วัว
ห้ามก็จะถือว่าให้เพื่อนเลยก็จะเอาเพื่อนเลย
โอ้ นะครับอันนี้มองข้าวเปลือกนะครับเทจากกระสอบลงมา แล้วก็มากันมากรองไอ้กรองฝุ่นกรองหยังเงี้ย พวกเศษต่างๆออกนะครับนี่ นี่ฝุ่น แล้วก็จั่งลงปล่องนี้นะครับ ลงปล่องนี้แล้วก็เข้าไปอยู่ในเครื่องกระเทาะแล้วก็ ออกมาอยู่ในกระถังนะครับเข้า อันนี้ล็อตแรกนี่ครับล็อตแรกเป็นของไทบ้านนะครับ อันนี้อีกล็อตหนึ่งครับนี่อยู่ท้ายรถนี่ อยู่ท้ายรถนี่ก็ล็อตหนึ่งคือกัน เป็นบ้านอื่นนะครับ เพิ่นก็มารับ โอ้หลายตะละนี่ สิบสอบได้อยู่ ครับก็ที่ อันโรงสีมันก็อยู่ติด มันอยู่ทุ่งนะครับโรงสีเพิ่น อันนี้ก็หม้องนี้หม้องแกบออกนะครับนี่ นี่ครับปล่องแกบออกมันแห้งหลายๆเพิ่นก็เลยเอา เตียงเอาแคร่ร้างนะครับมาใส่เพราะว่า มันมันถังแห้งนะครับ ถังแห้งแล้วแกบมันกระจายนะครับ อันนี้เพิ่นเอาแกบไปขายแล้วนะครับนี่ นี่ก็อันนี้เป็นแบบสีมาใหม่ แกบสีใหม่นะครับ คือติดธงไฮ่นานะครับนี่ครับ อันนี้โรงสีอ่าโรงสีอภิชัยนะครับเป็นโรงสีหลานหลานเขยนะครับ กับหลานสาวนะครับ อยู่ติด นี่ครับติด ทุ่งนานะครับ ก็รับสีนะครับ คันผู้ใดอยู่ไกลก็ คันอยากให้ไปรับให้ก็ ก็ก็ได้นะครับถ้า อยากให้ อยากเอามาสีเองก็เอามาสีได้นะครับ ในเขตพื้นที่ ของอำเภอจังหารนะครับก็ ผู้ใดสนใจก็ นำมาสีได้นะครับ เพิ่นก็ เต็มไปแล้วถังหนึ่ง โอ้เม็ดงามอยู่นี่ ถึงว่าถึงว่าตากบ่ตากบ่แห้งปานใดก็ ก็ถือว่าเม็ดงามดีอยู่
แม่นเพราะว่าเขาคันเราตากหน่อย มันบ่ค่อยมุนเดะ แต่ว่าคันคันคือมันมุนนี่เราตากแดดคักโพด
แม่มันตากมันแห้งมันแห้งโพดแหม
มันแห้งโพดคือมันมันหัก
คันบ่ตากเลยก็บ่ดี
เออ เขาเรียงเป็นเม็ดดีเป็นเม็ดดีแต่ว่าเก็บไว้โดนบ่ได้
เราต้อง
พอฮอดครึ่งปีปึ๊บมันก็มู้แล้วบัดนี้ กลิ่นอับเลย
แล้วอย่างนั้นก็ประมาณตากประมาณแดดสองแดดกันแดดแรง
แม่น
แดดแรงก็แดดสองแดดพอดี
บ่เกิน บ่เกินสองแดด คันแดดแรง
แต่ว่าคันมัน คันสามสามสี่แดดนี่โอ้
อ่า
มันแห้งโพดมันมันสิหม่น
มันก็เรือนนั่น เรือนรถไถหลายหลายนั่นเขาเจ้าสิตากไว้ร่มเลย
อืม
เขาเจ้าสิบ่ละเอาไว้จั่งซั้นล่ะเป็นสองสามอาทิตย์ก็แล้วแต่
ป๊าดฝนตกใส่ก็คือ
บ่มันอยู่ในร่ม
โอ้
บัดนี้ ตากไว้ในร่มเขาเจ้าก็กวาดจั่งซั้นล่ะ โดนโดนเขาเจ้าจั่งเก็บ เป็นเม็ดเนียบบ่มีเม็ดหักเลย
มันนั่นเด้พื้นพื้นมันนั่นพื้นมันซุ่มอยู่แล้ว แล้วบัดนี้ไอ้ตัวอากาศข้างนอกนี่มันลมมันถ่ายเทแหม
มันลม
มันก็เลยแบบว่าบ่ซุ่มเกินไปแล้วก็บ่แห้งเกินไป ก็เลยพอดี
ผู้ใดตากโดนโดนนี่แพ้เขา
<laughs> ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ